Music Arms.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวสินค้าจากทาง
สวัสดีครับผม
Music Arms นะครับผมวันนี้แนะนำตัวกันก่อนผมเด่น
ครับผม
Music Arms ครับ
ครับผมเจ Music Arm
วันนี้เรามีกีตาร์โปร่งไฟฟ้าคุณภาพดีมา
ครับ เดี๋ยวพี่
อะไร
เออสลับกันไหม
อ๋อ
ผิดหน้าที่หรือเปล่าพี่ต้องมาเล่นปะ
อ๋อโอเค
โอเคโอเค ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเจอกันแล้วครับกับการรีวิวสินค้ากับผมเจ Music Arm
ถูกที่สักที
<laughs> ผมเจ Music Arm
แล้วก็ ผมเด่น Music Arms ครับ
ครับผมโอเค
สองรอบเลยแนะนำตัวกลัวจำไม่ได้
โอ้ย กลัวจำไม่ได้เมื่อกี้สับสนนิดหน่อยเพิ่งตื่น
ครับ วันนี้เหนื่อยๆเนาะ
<laughs> ไม่เหนื่อยได้ไงเราจะบ้าเหรอ
หอบๆไงไม่รู้
โอเคครับผมวันนี้เราก็มีสินค้ามารีวิวอีกแล้วครับผม
ครับ
ครับผมจากที่เริ่มรายการมาก็อาจจะงงๆนิดหน่อย
งงนิดหน่อย
ครับผมแต่อันนี้เอาจริง
เอาจริงละ
ครับผมตัวนี้เลยครับ Epiphone Dove Pro
ใช่
สุดยอดกีตาร์โปร่งไฟฟ้าคอเต็มสวย ครับผม
ทรง dreadnought มีภาคไฟฟ้าด้วย
จ้า
นั่นแหละ
โอเค เริ่มเข้าสเปคกันเลยครับ
ครับ
ไม้หน้าครับผม Solid Spruce สวยงามเลย
top solid ซะด้วย
ครับผมเคลือบเงา
เป็นสี sunburst
ครับผม สวย
สวยสวยมาก
สวยผีสีไม่สี sunburst สี vintage sunburst
ๆอ๋อวินเทจด้วย
vintage ด้วยมันก็ไม่ใช่ sunburst สักทีเดียวมันก็มีแบบเหลืองๆไงโอเค
ครับผม ต่อไป
ข้างและหลังครับผมข้างและหลังอันนี้เป็นเกลื่อน
เป็นไม่ใช่เป็นลายไม้นี่ลายไม้เมเปิล
บ้า เม เปิล เมเปิลทั้งข้างข้างหลังเลยครับ
ครับ นี่
สวยโคตรสวยเลย
สวยมากๆเคลือบเงา
เคลือบเงา
คอด้วย
คอเป็นอะไรพี่
เมเปิลด้วยครับเป็น hard maple
ครับผม สวย
ครับ
สวยไหมเคลือบเงาปะ
เคลือบเงาเหมือนกัน
เคลือบเงาเหมือนกัน
ครับ
สวยเชียร์ fingerboard กับ bridge เป็น rosewood ครับ
rosewood เป็น
ตามสไตล์
bridge เป็นธงวินทรงวินเทจด้วย
ครับ นะฮะแต่ว่ามีแบบมีฝังมุกตรง bridge ด้วยครั่บผมสวยงามมากแล้วก็
ใช
inlay เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
ครับ
ครับผม
หางหมูนะ
คางหมู เข้าก่อนคางหมาไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ลูกบิดเป็นไรพี่
ลูกบิด เป็นของ Grover นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนิกเกิล
ครับผม
ยี่ห้อ Grover นะครับแข็งแรงทนทานมาตรฐานแน่นอนยี่ห้อนี้
ครับผม ครับผมอันนี้น่าจะผลิตที่ทางฝั่งยุโรปเพราะถ้าเกิดผลิตที่อเมริกาไอ้ผลิตที่ฝั่งทางฝั่งเอาแอฟริกานี่จะเป็นนิโก
เอเชีย นิโกร
ครับอันนี้นิเกิลใช่ปะ
อ๋อนิกเกิลอ๋อครับก็ฟังไว้อาจจะมีสาระนะครับ
<laughs> อาชีพสาระ
อาจจะนะครับผม
ครับผมโอเคถึงไหนแล้วหมดแล้วนี่
อ่ะ หมดละส่ง Dreadnought คอเต็ม
ส่ง Dreadnought โอเค ก็ไม่มีอะไรอ๋อเดี๋ยวภาคไฟฟ้าเดี๋ยวค่อยบอกตอนท้าย
ครับ
เอาสเปคคร่าวๆไปก่อน
อ่า
ครับผมก็ Dreadnought นะครับเหมาะกับการตีคอร์ดมาก
ถูกต้อง
ครับผมเพราะว่าให้ย่านเสียงที่ครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเกาได้ครับ
เกาได้ไหม เกาได้
คือ Dreadnought มาให้ย่านเสียงที่ครบ
ก็เลยเหมาะ
เหมาะกับการตีคอร์ด
ครับ
เกาได้ไหม
เกาได้
<laughs> เกาได้
เกาได้เหมือนกันเกาได้เหมือนกัน
ครับผมโอเคเดี๋ยวให้พี่เดชลองเกาดูก่อน
ครับ
ไอ้ยลองตีคอร์ด
เกาก่อนสิอยากเกาก่อน
อยากเกาก่อนนะ
ตีคอร์ดเป็นเด็ดไงเก็บไว้ทีหลัง
เอาเหรอ
เออ
อ่ะโอเคพี่จะเกาเพลงอะไร
เกาก่อน เอาเป็นเพลงเก่าๆจากวงพอสแล้วกันนะครับเป็น
ครับผมชื่อเพลงว่า
ที่ว่างที่ว่าง
ที่ว่าง
ครับ
โอเคจัดไปครับ
ลองฟัง
จ้า โอ้โห โคตร เสียงโคตรเฮ้ยตื่น
เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม
พี่ตื่น ไปโหก็เพราะเลย
เกาก็ได้บอกแล้ว
เกาได้เกาได้ครับ
ครับ
ครับผมถือว่าเสียงออกมาดีใช้ได้
อืม
ครับผมพี่เด่นว่าไงมั่ง
ชัดเจนทีเดียว เนี่ยผมรู้สึกถึงว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยนะ touching นี่แบบเตี้ยนี่มาจากโรงงานเลยป่ะเนี่ย
มาจากโรงงานเลยครับ
อ๋อ
ผมไม่เอาไปเอามาจากโรงงานเลยที่อินโดนีเซีย
ประเทศอินโดนีเซียเลย
ผมใช้เวลาเดินทาง3 ปี
นี่ไปเครื่องบินเหรอ
เดินมาพี่
โอ้ เครื่องบินก็ได้เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายไปเดินลัดทุ่งนาไม่ได้เลย
จะบ้า เครื่องบิน เอาผมไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์แต่ก็
เพื่อท่านผู้ชม
ด้วยความตั้งใจทำเพื่อท่านผู้ชมและทำเพื่อ Music Arm ด้วยโอ้โหเดินนับถือใจมากเลย
ครับ ครับผม แม่งคีโมชิบหาย <laughs> อ่ะ
โอเค คอเรียว
ครับผม
คอเรียวมากๆ touching ดีมากๆจากโรงงานด้วย
ครับ
ไม่มีการแอบตั้งก่อนหรืออยากได้เตี้ยกว่านี้ก็ทำให้ได้
ก็ดี ผมว่าเนี่ยมันมาจับได้แจ่มทุกคนอ่ะ
มัน มันโอเคแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมก็ถือว่าดีต่อไปทีนี้เนี่ยผมอยากจะฟังมันตีคอร์ดบ้างว่ามันจะจริงอย่างของคำล่ำลือไหม
อืม อ่า
ครับผม
Dreadnought
ครับ
pick
ปิ๊กอ้าว
นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหนี่ทิ้งเรียราด
อ๋อ
pick
ทิ้งเรียราด อ๋อ
มา
ปิ๊กเว้ย
เอา เดี๋ยวเขารู้ยี่ห้อหมด
<laughs> อ่า
ซื้อมา5 บาท ดีด2ทีแตกกันเนี่ย
อ้าวโอเค
มา
ขนลุก
สะใจ
เฮ้ยเสียงเพราะ
ตีคอร์ดสะใจ
เสียงเพราะ
คือไอตัวนี้มันให้เขาเรียกว่าให้ย่านเสียงที่แบบกลางๆเบสกลางแหลมมาแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรมันโดด
ครับ ครับผมก็คือ
เบสไม่เบลอร์ไม่บวมเวลาสับคอร์ด
เอาง่ายๆ balance
balance ดีครับ
สมดุลครับครับผมตัวนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งคือ pickguard
pickguard อะไรฮะ
pickguard นี่คือจะมีลายเป็นลายดอกไม้ลายนก
อ่า
ครับผม
นกอะไรครับ
นกเขาครับ
นกเขาอะไร
นกเขาอ่ะไม่รู้เหมือนกันนกอะไร
ไม่ทันไม่ทัน <laughs> ไม่นึกมาก่อนอะ
โอ้ยอยู่ดีๆก็มาทัก
น่าจะนกเขาแหละอะ
นกใคร
นกเขาไม่ใช่นกเราอะ เกาะอยู่กับเขาเรียกอะไร
กิ่งไม้
ไม้เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยไม้เลื้อยสวยงามสวยงาม
ไม้เลย นั่นแหละ นี่ใบอะไรไม่รู้ห้าแฉก
ใบก็น่าจะเป็น
ใบอะไรวะ
ใบมะค่ามั้ง
มะขามใบอะไรช่างมันเถอะใบอะไรก็ช่างมันครับผมให้นกมันเติบโตได้ก็ดีแล้วครับ
อ่า ใช่
โอเคผ่านไปแล้วสำหรับการตีคอร์ดและการเกาในภาคปกติ
ครับ อืม
ครับผมทีนี้เนี่ยผมอยากจะมาดูภาคไฟฟ้าบ้างซึ่งตัวนี้เนี่ย ให้มากับ Fishman Sonitone
Sonitone ใช่นี่
ครับผม Sonitone แจ่มมาก
แล้วมันก็จะอยู่ใน sound hole แบบนี้
อยู่ข้างในครับผมก็
หนึ่งโทนหนึ่ง volume
เอานิ้วเขี่ยได้ใช้นิ้วเขี่ยเอาครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ส่วนไอ้ตรงที่ใส่ แจ็คก็ตรงนี้
ปึ๊บเสียบแจ็คที่เดียวจบ
ครับ จบ
อ่า
โอเคพี่เด่นพร้อมยัง
body ยังคงอยู่ทุกอย่าง
อ่ะฮะพี่เด่นพร้อมยัง
พร้อมพร้อมอะไร
ผมจะเสียบแจ็คพี่
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเจนเอาเลย
อย่าขยับนะพี่
แล้วแต่เจนจะเล่นน่ะเอาเลย
พี่เด่นนิ่งพี่เด่นนิ่งๆนะ เดี๋ยวมันไม่เข้าพี่
เนี่ยพี่ก็30 กว่าแล้วมาทำกับพี่แบบนี้
อ่ะ
เออ
เฮ้ยเปิดแอมป์ก่อน
โอเคเปิดแอม
อย่าไปคิดอะไรมากผมเสียบสายแจ็คแค่นี้
ใช่ ใช่ ถ้าไม่ทำให้เขาคิดมันก็ไม่คิดหรอกแต่เราแบบท่าทางมาไง
มันก็ พี่เด่นชอบหนีอ่ะ
อืม Fishman
ครับ
Sonitone กับ
Fishman เราบอกมินิ
โอ้โหเข้ากันดีเลย
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะให้เจอกันเลยตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดีครับ
ครับ ครับผม
ครับผมอ่ะโอเค
ครับ
ก็ไปลองฟังภาพไฟฟ้ากันครับว่ามันจะแจ่มแมวขนาดไหน
ครับ จัดไป
ครับ โยกอย่างกับล็อกมากเงี้ย
เออ
<laughs> อ้าวเฮ้ยพี่ Fishman โคตรดีเลย
เพลินเหมือนกัน
ตัวนี้โคตรดีเลย
ครับ
มันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้เจาะ body ด้วย
ใช่
ครับผม
กับเสียง body ออกมายังไงก็ส่งไปอย่างนั้นเลยแต่งโทนนิดหน่อยจบ
ครับผม เฮ้ยแต่เสียงดีจริงๆเสียงดีจริงๆครับราคาก็ไม่แพงมาก
ครับ เท่าไหร่
ไม่แพงมากก็หมื่นอะ
หมื่น
บอกคร่าวๆ
เผื่อลดอีก
บอก บอกคร่าวๆไว้สักนิดนึง
คร่าวๆครับผมไม่ใช่ปลาดิบแต่คร่าวๆนะ เออ
โอเคก็ราคาหมื่นต้นๆ
ครับ
เสียงดีใช้ได้เลยทีเดียวเชียว
มีภาคไฟฟ้าด้วย
โอ้ยคุ้มจะตายไป
ถูกต้อง
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมสรุปเลย
ครับ
ผมไม่หาแล้ว
จริงจัง
ครับผมตัวนี้นะครับ Epiphone Dove Pro ตัวนี้ครับสี
อืม
Vintage Sunburst สวยงามมากครับครับผมก็เป็นโปร่งไฟฟ้าคอเต็ม
ครับ
ได้สเปคที่ดีมากได้ไม้หน้าเป็นไม้
ท็อป
top solid spruce
ถูกต้อง
ครับผมแล้วก็ได้ไม้ข้างและหลังเป็นเมเปิลซึ่งหายากในกีตาร์โปร่ง
คอเมเปิลเรียวเล็กด้วยเล่นง่ายด้วย
touching ที่ได้มาก็สุดยอดเยี่ยม pickguard สวย
ถูกต้อง
ครับผมแล้วก็ Fishman ได้ปิกอัพที่ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ
ถูกต้อง
ซื้อไปก็คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้ว
ใช้เล่นกลางคืนได้สบาย
ไอ้เจนพูดทุกคลิป คุ้มค่าคุ้มราคา
ๆก็ถูกต้องไง
ก็ทำไงได้อะ
เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ
ผมจะไม่เอาของไม่ดีมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอน
อ่า
ครับผมก็หาคัดมา <laughs>
ครับ ถูกต้อง สินค้าที่ Music Arm เลือกมาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อกับราคาคุณภาพกับราคานี่แบบโอ้โหครับผม
พี่เด่นน่ะต้องทำหน้าให้ผม
เอ้าจริงๆ
ก็ดี
จริงๆ
ครับผม
ครับ
โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
อ่า
ถือว่าเยี่ยมครับผมพี่เด่นมีได้ฟังเพลงอะไรปิดท้ายบ้างไหม
เพลงวันนี้เหรอ
ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เพลงอะไรดี
นี่แหละบอสซ่าบอสซ่าเมื่อกี้เลยหลายๆหลายๆจบ
ผมอยากฟัง Slipknot อะได้ปะ
สลิป <laughs> ไปเรียกไอ้คุณปืนมา
อ่ะเอาบอสซ่าแล้วกันสักเพลงหนึ่ง
อ่า บอสซ่าบอสซ่าบอสซ่า
ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอฝาก Dove Pro ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้าครับผมยังไงก็ไปลองกันได้ที่
ครับ
Music Arms ทุกสาขา
ถูกต้อง
สำหรับวันนี้ผมและพี่เด่นก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกัน
Music Arms.